เป้เป็นคนที่รีดผมทุกวันนะคะ หวีทีไรก็ร่วงเต็มหวีเลย แบบนี้ไม่ไหวแล้วไหมอะต้องตัวนี้เลยค่ะ Homm Kesa Evercare ตัวนี้ช่วยลดปัญหาผมร่วงผมขาด เขามีสารสกัดจาก
Hair Guardian Technology ที่ช่วยกระตุ้นผมเกิดใหม่ได้จริงด้วยกลไกธรรมชาติ Red Clover Extract ขจัดฮอร์โมน ดี เอช ที สาเหตุผมร่วงจากแคนาดา Apple Phyto Cell ต่ออายุให้เส้นผมด้วยพร้อมชะลอวัยจากสวิตเซอร์แลนด์ เทคโนโลยี Bio Scrub ปรับสมดุลหนังศีรษะเพิ่มจุลินทรีย์ดี รางวัลสารสกัดดีเด่นระดับโลกปี สองพันยี่สิบ จากอังกฤษ ปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมสารกันเสียและพาราเบน
เป้ใช้มา สี่ สัปดาห์แล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงศีรษะดูแข็งแรงขึ้นนะคะ
หนัง
ฉีดบริเวณศีรษะตอนผมแห้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยนวดนะคะ
นวด
เพื่อกระตุ้นตัวเซรั่มค่อยๆซึมเข้าหนังศีรษะและเส้นผม ดูสิคะมีผมเกิดใหม่ขึ้นเยอะเลย ผมร่วงก็ลดลงนะคะ โอ้ยผมสลวยสวยงามด้วยตัวนี้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบเป้แนะนำเลยจ้า